โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับวันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับสคริปต์แนวนี้ก็จะเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหาคีย์นะก็จะมีชื่อว่า Attack Hub นั่นเองนะครับท่านผู้ชมสคริปต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสคริปต์ค่ายของคนไทยนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ Discord ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นะครับก็สามารถปรับแต่งหน้าต่าง UI ได้ด้วยนั่นเองนะครับเมนูฟังก์ชันก็จะมีการออโต้ฟาร์มเลเวลการฟาร์มบอสต่างๆนะครับแล้วก็สามารถฟาร์ม Elite Hunter ฟาร์มเค้กฟาร์ม bone ได้ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสามารถทำดาบต่างๆ ได้ด้วยนั่นเองนะครับก็จะมีการทำดาบคู่ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปทำการออโต้ฟาร์มนะครับอย่าลืมมาเลือกอาวุธตรงนี้ก่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเมนูต่อมานะครับก็จะเป็นการ teleport นะครับผมแล้วก็สามารถลง dungeon ได้ด้วยนั่นเองครับอันนี้ก็สามารถเลือกซื้อชิปต่างๆนะครับแล้วก็สามารถกด auto ลง dungeon ได้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาลองออโต้ฟาร์มเล็กๆน้อยๆให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการออโต้ฟาร์มเลเวลนั่นเองครับพอมาในการฟาร์มนะครับก็ถือว่าค่อนข้างไวเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างลื่นเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมใครนะครับที่สนใจสคริปต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Discord ผู้ทำผมก็จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถไปเข้า Discord เขาได้นะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ